ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ลำดับต่อนนี้ไป อาตมาภาพจะได้นำพระสูตร เนื่องด้วยกฎของกรรม มาแสดงแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท ทั้งนี้ก็เพราะว่า มีบรรดาประชาชนทั้งหลายสงสัยกฎของกรรมกันมาก โดยมักจะมีบุคคลทั้งหลายมาถามว่าชาตินี้ไม่ทำความชั่วอะไร ทำแต่ความดีทุกอย่าง บุญก็ทำกรรมก็สร้างหมายถึงว่าบุญกุศลก็ทำพระธรรมเทศนาก็ฟัง แล้วการปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทำ เมื่อทำแล้วทุกอย่างในด้านของความดีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงสรรเสริญ แต่ก็กลับมาถูกกรรมชั่วสนองให้มีความทุกข์ อย่างนี้ก็เป็นปัจจัยให้เกิดความสงสัย ว่าการทำบุญในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไม่มีผล ก็เพื่อจะเปลื้องความสงสัยของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน จะขอนำเอาพระสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ มาให้บรรดาท่านพุทธบริษัทได้สดับ สำหรับในวันนี้ หรือว่าตอนนี้จะขอนำเอาเรื่องของคนสามคน ที่มีกรรมตามสนองเป็นกรรมจากชาติก่อน มาแสดงแด่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ความตามพระบาลีมีอยู่ว่า เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภคนสามคน ยังได้แสดงพระธรรมเทศนานี้ความว่า อันตริเขนะสมุทธรรมเชเป็นต้น ความมีอยู่ว่าในเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับยับยั้งสำราญอิริยาบถ ปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร บรรดาภิกษุหลายรูปด้วยกัน มาเพื่อจะต้องการเฝ้าทรงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้เข้าไปสู่บ้านตำบลหนึ่ง เพื่อจะบิณฑบาต อันนี้เป็นปกติของบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย เพราะว่าบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายย่อมมีชีวิตอยู่กับชาวบ้านเป็นผู้เลี้ยง เมื่อชาวบ้านรับ บาตรของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นแล้ว ก็นิมนต์ให้นั่งฉันที่สำหรับเป็นที่ฉัน คือเขาจัดสถานที่ไว้ตามสมควร เมื่อถวายข้าวยาคูและของเคี้ยว สำหรับยาคูนี่ท่านแปลว่าข้าวต้ม ของเคี้ยวก็คงจะได้เป็นกับข้าวเป็นต้น เมื่อรอเวลาบิณฑบาต นั่งฟังธรรมกันแล้วเขาอย่างนั้นเมื่อเวลาถวายแล้ว เมื่อถวายของท่านแล้ว ก็รอเวลาที่พระฉัน เพื่อจะฟังธรรม ในขณะนั้นเองปรากฏว่าเปลวไฟลุกขึ้นจากเตาของหญิงคนหนึ่ง สำหรับผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หุงข้าวและปรุง กับข้าว สูปะปจนะ ท่านบอกว่าแกงและกับ อยู่ที่เตาไฟ ไฟนั้นเนี่ยลุกติดขึ้นชายคา เสวียนหญ้าอันหนึ่ง ปลิวขึ้นจากชายคานั้น สำหรับเสวียนหญ้านี่เขาทำกลมๆทำด้วยหญ้าสำหรับรองหม้อข้าวหม้อแกง ถูกเปลวไฟ เผาลมพัดมาเปลวเฉลียงหญ้าตัวนั้นก็ปลิวขึ้นไปบนอากาศ ในขณะนั้นเองปรากฏว่ามีตกาตัวหนึ่งมีมันบินมาในอากาศ เจ้าเสวียนหญ้านั้นมันก็สอดเข้าไปในคอกว่า แล้วคอบิน นี่หมายความว่าเวลาที่กาบินมา เสวียนหญ้าก็ลอยขึ้นไป ไอ้เจ้ากาตัวนั้นก็บินมาพอดีเอาคอสอดเข้าไปในเสวียนหญ้านั้นพอดี เป็นอันว่า เสวียนหญ้านั้นก็ติดคอ แล้วก็เกิดไฟไหม้ขนไฟไหม้ตัว เป็นอันว่ากาตัวนั้นทนความร้อนไม่ไหวก็ตกลงกลางบ้านบินต่อไปไม่ได้ ก็เป็นอันว่าต้องตายกัน นี่กรรมอันนี้ไม่มีใครเขาทำให้ ไฟลุกติดขึ้นมา จากชายคา เสวียนหญ้าถูกไฟไหม้ลมพัดลอยขึ้นไป กาบินมาคอสวมเข้าไปพอดี ไฟก็ไหม้ตกลงมาตาย บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเห็นเหตุนั้น จึงได้คิดว่า นี่เป็นเรื่องแปลกเหลือเกินกรรมหนักแท้ๆ ท่านมีผู้มีอายุให้คุยกัน ว่าท่านทั้งหลาย จงดูอาการแปลกๆที่เกิดขึ้นแก่กา นี่ตามธรรมดากาก็วิ่งมาในอากาศบินมาในอากาศเฉยๆเจ้าเสวียนนี่ถูกไฟลุกมันลอยขึ้นไปบนอากาศ เสวียนไม่มีชีวิตจิตใจความเร็วของกาเอาคอพุ่งคล้องเสวียนเข้าไว้แล้วก็ตกมาตาย เหตุนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์เราไม่สามารถจะพยากรณ์กันได้ เว้นแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็คงไม่มีใครสามารถจะรู้กฎของกรรมนี้ได้ จึงปรึกษากันต่อไปว่าพวกเราเมื่อไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจะต้องทูลถามเรื่องนี้ เมื่อฉันภัตตาหารเสร็จโมทนากับชาวบ้านแล้วก็พากันลาชาวบ้านไป นี่มาอีกตอนหนึ่งท่านกล่าวว่า เมื่อภิกษุอีกพวกหนึ่ง โดยสารเรือไป เพื่อต้องการจะเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกัน ในขณะนั้นเรือได้หยุดนิ่งเฉยในกลางมหาสมุทรขณะที่เรือวิ่งไป วิ่งวิ่งไปแล้วมันก็หยุด ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ต้องดูว่าน้ำมันมันหมดหรือเปล่าน้ำมันเครื่องหมดไหม น้ำมันเชื้อเพลิงหมดหรือไม่แล้วเป็นเพราะเหตุใด แต่ว่าสมัยนั้นเป็นสมัยเรือใบลมก็มี ใบก็กลางแต่ว่าเรือหยุด บรรดาพวกมนุษย์ทั้งหลายคือชาวเรือจึงพาได้คิดกันว่า สำหรับคนกาลกิณีจะพึงมีในเรือนี้ นี่สมัยนั้นเขาคิดกันแบบนั้นถ้าอะไรมันไม่ดีเกิดขึ้นเป็นเหตุผิดวิสัย ก็แสดงว่าคนกาลกิณีจะเกิดขึ้น ต่างคนต่างทำเป็นฉลาก แจกกัน ให้คนทุกคนจับฉลาก ฉลากนี่เป็นฉลากเสี่ยงทาย เมื่อทุกคนจับกันแล้วภรรยาของนายเรือ ตั้งอยู่ในปฐมวัยแสดงว่าเป็นหญิงสาว ในเรือมีภรรยาสาว กำลังน่ารัก เห็นจะเป็นเด็กสาวรุ่น เมื่อถึงจะไม่ฉลากถึงแก่นางหมายความนางจับฉลากแล้ว พวกมนุษย์ก็พากันว่า จงแจกฉลากอีกหมายความว่าเอาฉลากมาแจกกันอีก แล้วจึงแจกกันถึง3 ครั้ง ฉลากก็ถึงแก่นางนั้นคนเดียวถึง3 ครั้งเป็นอันว่าเขาคงจะเสี่ยงทายเขียนไว้ในฉลาก ว่าคนไหนเป็นกาลกิณีเขาฉลากนี้จงถึงแก่บุคคลนั้นแล้วก็เขียนไว้ แล้วก็ม้วน ทีนี้ก็ถ้าใครจับฉลากถูกฉลากกาลกิณีนั้นก็ชื่อว่าเหตุร้ายที่เกิดจากคนนั้น เป็นคำอธิษฐานของบุคคลทั้งหลาย แต่ได้ว่าภรรยาของท่านนายเรือเป็นหญิงสาวน่ารักเป็นเด็กหญิงวัยรุ่น จับฉลาก ทั้งสามวาระก็ถูกฉลากใบนั้นทุกครั้ง บรรดาพวกที่ไปในเรือ แลดูหน้านายเรือเพื่อจะปรารภว่า นายนี่จะว่ายังไงกัน ภรรยาของท่านเห็นจะเป็นคนกาลกิณีกันแน่ ท่านนายเรือ จึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่อาจจะให้มหาชนชิบหายได้ ทั้งนี้ก็หมายความว่าเมื่อเขาหารือว่าภรรยาของท่านเนี่ย เป็นคนกาลกิณีแน่เพราะการจับฉลากก็ไม่มีอคติ การจับก็ไม่ได้บอกให้จับทีหลัง ตามธรรมดาในเรือกับภรรยาของนายเรือต้องจับก่อน แต่ถ้าว่าจะหล่อนก็จับถูกฉลากใบที่เป็นกาลกิณีทุกที บรรดาลูกเรือทั้งหลายจึงปรึกษานายว่าทำยังไงกันแน่นาย จะกล่าวโทษก็เกรงว่าเกรงเจ้านายจะโกรธ ถ้าจะไม่พูดอะไรเลยก็เกรงว่าอันตรายจะพึงมี จึงหันเข้าไปปรึกษานานว่านี่จะทำยังไง <coughs> สำหรับนายท่านก็ดี ท่านรักชีวิตคนมากยิ่งกว่ารักภรรยาของท่าน ท่านยังกล่าวว่าเราไม่ต้องการให้คนอื่นชิบหายคนเจำนวนมากคือเมียของเราคนเดียว แต่คนในเรือนี่มากไปกว่านั้นเราไม่ต้องการให้บุคคลนี้ทั้งหลายเหล่านี้ต้องย่อยยับไปด้วย ฉะนั้นเพื่อประโยชน์แก่นางนี้ พวกท่านจงทิ้งเขาในน้ำเถิด นี่หมายความว่าถ้าเขาจะรักเมียเพื่อประโยชน์กับนางก็ปล่อยให้คนอื่นตาย แต่ถ้ารักคนมากกว่าก็ต้องปล่อยให้เมียตาย ท่านบอกเขาจึงบอกว่าเราจะยอมให้คนอื่นที่หายไม่ได้เพื่อประโยชน์กันนางคนเดียว จึงได้บอกให้คนทั้งหลายเหล่านั้นเขาจับโยนลงไปในน้ำนางนั้นเมื่อพวกมนุษย์จับ ลงทิ้งน้ำ กลัวต่อมรณะภัย ก็ร้องขอความช่วยเหลือร้องขอความเมตตา นายเรือได้ยินเสียงร้องนั้นจึงกล่าวว่า น้องรัก ประโยชน์อะไรด้วยอาภรณ์ของนางนั้น ถ้าหากว่าเราพอใจในเธอความชิบหายก็จะเกิดกับบุคคลทั้งหลายเปล่าๆซึ่งคนทั้งหลายมีชีวิตไปยิ่งกว่าเธอ ชีวิตมากกว่าเธอเธอคนเดียวจงเสียสละชีวิตเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ แต่นี่สำคัญเป็นว่านายเรือนี่มีน้ำใจเด็ดเดี่ยว ไม่เห็นกับความสาวไม่เห็นกับความสวยของภรรยาที่น่ารัก ดังนั้นจึงกล่าวว่าพวกท่านจงเปลื้องเครื่องอาภรณ์ทั้งหมด ให้นางนุ่งผ้าเก่าผืนหนึ่งแล้วจงทิ้งไปในน้ำนั้น เป็นนั้นว่าเขาจะทิ้งน้ำเขาก็ปล่อยบอกให้บรรดาคนทั้งหลาย เรื่องเครื่องประดับของนางที่แต่งงานสวยสดงดงาม เป็นธรรมดาในเรือก็ต้องแต่งตัวสวยมากเพราะมีทุนมาก ข้าพเจ้าเขาบอกต่อไปว่าข้าพเจ้าจะไม่มองดูนาง นี่เป็นอันว่าในเรือเองก็ใจอ่อนเหมือนกัน แต่ขืนมองดูเธอใจจะอ่อนอาจจะยับยั้งไม่จับเธอลงทิ้งน้ำแต่ความจริงคนเราไม่ได้กันดีๆ อยู่ๆก็จะจับกันโยนน้ำทิ้งน้ำให้ถึงกับความตายก็ต้องคิด แต่ว่านี่เขาก็มีน้ำใจเด็ดเดี่ยวเห็นประโยชน์ส่วนใหญ่มากกว่าประโยชน์ส่วนน้อย ที่จะพึงรักษาภรรยาไว้แต่ผู้เดียวแต่คนอื่นจะต้องตายนี่เขาไม่ทำนี่น้ำใจแบบนี้ น่าจะหาเอามาเป็นผู้นำประเทศผู้นำจังหวัดผู้นำหมู่บ้านผู้นำตำบล <coughs> ถ้าพวกเราได้คนแบบนี้ก็ประเทศชาติจะมีความสุข เมื่อเขากล่าวอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าจะไม่ดูนางนั้นผู้ลอยอยู่เหนือกระแสน้ำได้เพราะฉะนั้น พวกท่านจงเอากระออม หมายความว่าที่ใส่น้ำ ใส่น้ำเทเต็มแล้วก็ผูกทราย ก็ที่ใส่น้ำแล้วก็เอาทรายใส่ให้เต็มผูกไว้ที่คอ โยนนางลงไปเสียในมหาสมุทรเถิด ทั้งนี้ก็เพราะว่าข้าพเจ้าจะได้ไม่เห็นเขาเมื่อขณะที่เขาลอยน้ำขอความช่วยเหลือเพราะเกรงว่าใจจะอ่อน บรรดามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้กระทำตามนั้นแล้ว เวลานั้นปรากฏว่าปลาและเต่าก็ลุมกินนางนั้น ที่ตกไปในน้ำเวลานี้ก็คงจะเป็นเหยื่อของฉลามเป็นต้น ในเมื่อภิกษุทั้งหลายได้ฟังเรื่องนั้นแล้วก็คิดว่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์นี่คนละพวกกับพวกท่านพวกก่อน เรื่องทั้งหลายเหล่านี้ความจริงภรรยาของนายเรือก็อยู่ดีๆไม่ได้ทำความผิด ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกอย่างตามหน้าที่ของภรรยาที่ดีหรือว่าตามหน้าที่ของบ้านแม่บ้าน แต่ถ้าว่าอยู่ๆเขาก็หาว่าเธอเป็นนางกาลกิณี เจ้ามือระยำนี้มันก็แปลกมันก็ดันไปหยิบ เอาฉลากขึ้นมาได้ ฉลากนั้นเขามีความหมายว่าคนที่ไม่ดีเท่านั้นจะต้องเป็นผู้ถือฉลากนี้ แต่เมื่อเอิญยอดนารีเธอก็จับได้ถึง3 ครั้ง ถ้าจะไปคิดว่าคนอื่นใจร้ายมันก็ไม่ถูก ถ้าอยากคิดว่าคนอื่นใจดีพิจารณา ตามถูกตามควรก็บังเอิญมันเป็นเคราะห์กรรมไปจับถูกฉลากนั้นเข้ามันก็ไม่ควรเหมือนกัน เป็นอันว่าการกระทำของบุคคลทั้งหลายชาวเรือนั้นจะผิดหรือจะถูก นางจะเป็นคนกาลกิณีจริงหรือไม่จริง ท่านทั้งหลายพากันคิดว่าเรารู้ไม่ได้ นอกจากองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วไม่มีใครรู้แน่ ฉะนั้นเมื่อพวกเราไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พวกเราจะทูลถามด้วยความนี้แต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค นี่เป็นอันว่าเป็นรายที่สองแล้ว ตายเพราะหาความผิดไม่ได้ มาอีกตอนหนึ่ง ในสูตรเดียวกันท่านกล่าวว่า ภิกษุ7รูปอีกพวกหนึ่ง พวกนี้7รูป พวกที่แล้วแล้วมา2พวก ไม่บอกจำนวนพระ ท่านบอกว่าภิกษุอีกพวกหนึ่งมีจำนวน7รูปไปจากปัจจันตชนบท เพื่อต้องการจะเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำว่าปัจจันตชนบทก็หมายถึงว่าประเทศชายแดน มันอยู่ในป่าไกลลึกห่างจากความเจริญ ในเวลาเย็นท่านเข้าไปในวัดแห่งหนึ่ง และจะขออาศัยที่พักจึงได้ถามว่าที่พักมีไหมครับ แต่ปรากฏว่าในถ้ำในวัดแห่งนั้นก็มีถ้ำอยู่แห่งหนึ่ง มีเตียงอยู่7เตียงพอดี พระท่านมาก็มา7องค์คล้ายๆกับคนเขาคอยตั้งท่าคอยเขาไว้ เมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นได้แลเห็นถ้ำนั้นแล้ว แล้วก็เข้าไปในถ้ำนอนบนเตียงนั้นแล้วในตอนกลางคืน แผ่นหินเท่าเรือนยอด เท่าเรือนยอดคือเรือนยอดแหลมเรือนใหญ่ๆก็กลิ้งลงมาปิดประตูถ้ำไว้ บรรดาพวกภิกษุทั้งหลายเจ้าของถิ่นยังกล่าวว่า พวกเราให้ถ้ำนี้ถึงแก่ภิกษุพวกคันตุกะ หมายความว่าเราให้พระที่เดินทางมานอนอยู่ในถ้ำนี้ แต่ถ้าว่าเจ้าก้อนหินก้อนใหญ่นี้ มันมาปิดประตูเสียแล้ว พวกเราจะนำแผ่นหินนี้ออก ก็พากัน จึงได้พากันประชุมพวกชาวบ้านบ้างพระบ้างภิกษุสมณเณรทั้งหมดบ้าง จากบ้านรวมทั้งหมดด้วยกัน7ตำบลด้วยกัน เพราะก้อนหินมันใหญ่มาก ใช้ความพยายามอยู่เพื่อจะหินนั่นมันออกไอ้หินนั้นมันก็ยังไม่ยอมจะออกหินก้อนมันใหญ่ จะทำยังไงยังไงมันก็ไม่ขยื่นที่ออกมาได้ที่ใช้คนถึง7ตำบล แม้ในพวกภิกษุที่เข้าไปอยู่ภายใน บรรดาพระภิกษุอาคันตุกะทั้งหลายเหล่านั้นที่อยู่ข้างใน ก็พยายามเหมือนกัน พยายามเพื่อจะผลักหินให้ออกให้พ้นออกไปแต่ก็ไม่อาจใจแผ่นหินหลายเหล่านั้นขยื่นออกไปได้ตลอดเวลา7 วัน เป็นอันว่าพระทั้งหลายเหล่านั้นต้องถูกขังอยู่7 วัน ชาวบ้าน7 ตำบล พระด้วยเณรด้วย แล้วก็พระภายใน7 องค์ดันกันไปดันกันมาดันหินออกหินมันไม่ยอมออก เป็นอันว่าพระทั้งหมดข้างในอด7 วันพระข้างนอกกับชาวบ้านก็ทำงานครบ7 วัน บรรดาพระคันธุกะ ทั้งหลายที่มาเหล่านั้น ก็เกิดความหิวแผดเผาตลอด7 วัน การไม่ได้บริโภคอาหาร7 วันก็ต้องคิด จึงได้เสวยความทุกขเวทนาก็มีความทุกข์หนักภาษาบาลีท่านใช้ภาษาอาจจะฟังยาก เป็นนั้นว่าในวันที่7หินก็กลิ้งออกไปเองอย่างแปลกประหลาดไม่มีใครก็ดัน เวลาดันหินไม่ไป แต่เวลาครบพอครบ7 วันแล้วไม่มีใครเขาผลักเขาดันหินไปเอง บรรดาพวกภิกษุทั้งหลายที่อยู่ในนั้นออกมาแล้ว ต่างคนต่างคิดว่า นี่มันเป็นบาปของพวกเรานะ ไอ้บาปประเภทนี้นี่มันปรากฏขึ้นได้ยังไง ในชาตินี้กรรมใหญ่เราก็ไม่ได้ทำอะไร เมื่ออยู่กับพ่อกับแม่อยู่บิดามารดาก็มีความรักเคารพบิดามารดาทุกอย่าง จะมีการดื้อการด้านบ้างก็เล็กๆน้อยๆพอสมควร แต่ทำไม เราจึงต้องมารับบาปกรรมขนาดอดข้าวอยู่ถึง7 วัน อดเฉยๆก็ไม่เป็นไรต้องออกแรงดันหินด้วยหินมันก็ไม่ไป แต่ว่าครบ7 วันแล้วไม่มีใครไปทำอะไรกับหิน พระข้างนอกคนข้างนอกก็คิดว่า พระ7 องค์นั้นตายแน่ ก็เลยหมดกำลังใจที่จะทำอะไรเขาก็ไม่ทำกัน พระในถ้ำ7 องค์นั้นก็หมดแรงที่จะดันหิน เจ้าหินมันก็เปิดไป มันก็กลิ้งไปเองท่านกล่าวท่านคิดว่านี่พวกเราบาปหนัก แต่กรรมประเภทนี้นอกจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่แล้วไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ หากว่าเราได้เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรจะต้องทูลถามเรื่องนี้ให้ทราบ ให้พระศาสดาทรงพยากรณ์ เมื่อบรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นออกมาแล้วก็เดินทางต่อไป บรรดาพวกภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อเวลามาถึงสำนักขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้า ก็มาบรรจบกันกับภิกษุพวกก่อนในระหว่างทาง หมายความว่าก่อนจะถึง เดินมา รวมกันได้เองอย่างไม่มีการนัดหมาย ก็เลยร่วมกันเป็นคณะเดียวกันเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตร ถวายบังคมณที่ส่วนคนส่วนข้างหนึ่ง แล้วจึงมี ปฏิสันถาน แม้บาลีท่านว่ามันไม่ชัดในขณะนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงกระทำพุทธปฏิสันถาน ทักทายปราศัย แล้ว บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อยู่ในทูลถามเหตุที่ตนเห็นมา และที่ตนได้เสวยมาแล้วตามลำดับ หมายความว่าพระสองพวกแรกถามเหตุของกาเหตุของหญิงเมียนายเรือ บรรดาพระพวกหลังก็ถามเหตุที่ตนจะต้องอดข้าวถึง7 วัน เพราะอาศัยหินเจ้ากรรมมันทำเหตุ จากนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ จึงได้ทรงพยากรณ์กับบรรดาภิกษุทั้งหลาย ว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การนั้นเสวยกรรมที่ตนทำแล้วนั่นแหละโดยแท้ นี่หมายความว่ากาที่บินมาในอากาศ ที่ต้องตายเพราะเอาคอเข้าไปสวมเสวียนที่มีไฟลุกโชน แล้วก็ถูกไฟไหม้เพราะอาศัย ผลกรรมที่ตนทำไว้แล้วในชาติก่อน หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระชินวรจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่า ในอดีตกาล มีชาวนาผู้หนึ่งในกรุงพาราณสี เขาได้พยายามฝึกโค วัวของเขาสำหรับไถนาสำหรับใช้งานอยู่ตัวหนึ่ง แต่ว่าเจ้าวัวตัวนี้มันก็แปลกมันเป็นวัวดื้อวัวด้านไม่สามารถจะฝึกได้ เพราะว่าวัวของเขาตัวนั้นเดินไปได้หน่อยหนึ่งแล้วมันก็นอนเสีย ให้มันทำงานเนี่ยใช้ไถนา ใช้ลากเกวียน ใช้ลากล้อมันไปได้ดอนหนึ่งมันก็นอน แล้วเจ้าของเขาก็ทุบเขาก็ตีเขาก็ไล่มันลุกเดินไป มันก็เดินไปได้หน่อยหนึ่งแล้วมันก็นอน มันนอนลุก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 นอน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 เดินเดินอยู่แบบนี้ แล้วก็มันจับนอนซะแบบนี้เสมอเสมอ เหมือนอย่างเดิมชาวนานั้นโกรธ แม้ได้พยายามจะฝึกแล้วฝึกเล่ามันก็ไม่ยอมปฏิบัติตาม ชาวนาคนนั้นก็โกรธ จึงได้บอกกับเจ้าวัวว่า ดีแล้วเจ้าวัวตัวดื้อ บัดนี้เจ้านอนสบายที่ตรงนี้ และก็จงนอนสบายต่อไป คือว่าไม่ต้องลุกจากที่นี้อีกแล้ว ฉะนั้น เขาจึงได้นำ ท่อนฟืนบ้างฟางบ้าง เอามาพันคอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาฟางมาทำเป็นเสวียนเหมือนกันพันคอโคตัวนั้น ด้วยฟางแล้วก็จุดไฟ ก่อนที่จะจุดไฟด้วยฟางก็เอาฟืนเล็กๆทับลงเป็นตัวโคก่อน แล้วเอาฟางกลุ่มใหญ่มาผูกคอโคแล้วก็ทับไปที่โค แล้วก็จุดไฟ เจ้าไฟมันก็ลุกโชนขึ้นคลอกโคตัวนั้นถึงแก่ความตายเอง จริงละไม่มีใครไปตายแทนมัน บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ก็ทราบ ว่ากรรมที่กาตัวนั้น ถึงต้องถูกกระทำพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระเจ้ากล่าวว่าภิกษุทั้งหลาย กรรมอันเป็นบาปนั้นไอ้กาตัวนั้นทำแล้วในครั้งนั้นคือสมัยที่เขาเกิดเป็นคนเผาโค และตัวเขาเองก็ไม่อยู่ในนรกสิ้นกาลนานเพราะวิบากของกรรมอันเป็นบาปนั้น เกิดขึ้นแล้วในกำเนิดแห่งกา7 ครั้งหมายความว่าเผาโคครั้งเดียว แต่เขาต้องเกิดเป็นกา7 ครั้งแล้วก็ถูกเผาแบบนี้โดยไม่มีเจตนาของใครทั้งครั้งที่7หรือว่า7 ครั้งด้วยกัน แล้วก็ตายในอากาศแบบนี้เหมือนกันด้วยผลของกรรมที่ปรากฏในกาลก่อน